คุณผู้ชมครับ เดินป่าชายเลนก็ต้องระวังหน่อยนะครับ อสรพิษประจำป่าชายเลนครับผมอนาคอนด้าจิ๋วครับงูกินปลา อย่าไปเหยียบมันอย่างเดียวครับมันไม่กัดครับ กัดก็ไม่ถึงตายครับ แค่บวมๆผมเจอมาแล้วไปครับไปแทงกุ้งกันต่อ คุณผู้ชม กุ้งเยอะจริงๆนะฮะ แต่ตัวไม่ใหญ่จัด พอได้เป็นกับข้าวตอนเช้า เดี๋ยวผมว่าต้องเจอปูดำแน่เลย นี่ เรื่อยๆครับ ขยับซ้ายก็เจอขวาก็เจอครับนี่ครับมาอีกแล้ว อันนี้ก็เพลินผมนี่ครับ โอ้โหดีดทิ้งครับ หลุดซะก่อน แม่น่าเสียดายหลุดไปหาย ทั้งแถวทั้งแนว ช่วงน้ำไหลลงปี๊ดปี๊ดอย่างนี้กุ้งมักจะหมกทรายนะครับ ทำให้เราเป็นแหล่งอาหารของพวกชาวบ้านที่มาหากินกลางคืนแบบผมนี่ ครับคิดจะหนีแต่ก็ไม่พ้น โอ๊ยอดครับ แม่ไม่ถนัด มาอีกแล้ว วนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้มื้อ ซอกหิน เราก็แทงได้นะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้ว หลุดหลุดหลุด มาเจอของใหญ่ คุณผู้ชมครับเพลินจริงๆเลยนะครับ แทงเอาแทงเอานี่ ไซส์สวยๆงานนี้ถือว่าสวยแล้วครับ พอแทงติด เล็กกว่านี้ก็แทงไม่ติด นี่ขนาดมีคนเดินนำหน้าผม2 คนผมยังเก็บสแปร์ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ถือว่าสนุกครับคุ้ม เดี๋ยวได้กุ้งพอกินแล้วเราไปหาปูกลางคืนสักตวงให้ท่านผู้ชมดูครับ น่าจะมีปูดำไหลนะครับ ดูครับน้ำมันใสขนาดไหนครับผม เดี๋ยวถ่ายเห็นตัวกุ้งเนี่ย กุ้งซุกอยู่ เอาไปไกลมันน้ำมันกันหนีนะฮะ นี่กุ้งกระตอมครับ แทงผิดครับ แทงผิดแทงถูกเราก็ยังได้กินนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นกระจุกเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเลือกแทงก่อน น้ำมันใสก็เห็นตัวเห็นแหลนเรา ยังไม่ทันหมกก็จะแทงยากหน่อย คุณผู้ชมครับตรงนี้น้ำไหลเชี่ยวจัดครับ มองกุ้งไม่ค่อยเห็นตาลายครับ คุณผู้ชมครับ กำลังแทงกุ้งกันเพลินๆครับเจอหมึกกระดองใหญ่นะฮะ นี่นะครับ เข้าสวิงไปเลยพวบโอ้ยของจริงครับ นี่ หมึกกระดองตัวเบ้อเร่อ ใสสวยเลยทีเดียวครับ หันโอ๊ตช่วยจับชูให้หน่อย ของจริง โอ้ยมายังไงในคลองครับน้ำใสๆลองคนขี้ใส่หน้าครับ ไปขี้มาทางนี้โอ้โห
กัดมือนะครับ
กัดมือกัดมือ โอ้โห
กินอะไรอยู่ล่ะครับ
นี่ครับ
อ๋อกินกุ้งอยู่ครับ
กำลังกินกุ้งอยู่ ลองกัดมือนะ จับติดหรือเปล่า นี่นะครับของจริงนะครับ
นี่นะครับ
หมึกกระดองไซส์สวยขนาดนี้เข้าคลอง หมานจริงครับหากินคืนนี้ น้ำก็ใสปิ้ง ครับ <laughs> พุ่งขี้ครับ น้ำใสปิ้งขนาดนี้ครับดูครับ หากินแบบ บ้านๆมีสวิงมีแหลน ก็หากินได้แล้วครับ
นู่นนะ นู่นนะเป็นฟองอะ
นี่ครับสวยๆจะแทงให้ดูครับ หากินง่ายจริงครับ โอ้เดี๋ยวแทงไปติด ไวครับไว แหครับนี่ครับ แหง3 ที ได้แล้วครับอย่างนี้ ถือว่าใช้ได้ ได้ทั้งหมึกทั้งกุ้ง เพลินจริงๆนะฮะหากินแบบนี้ โอ้ดีตัวครับเจอครับ นี่ครับ ได้เรื่อยๆแล้วครับ หากินในคลอง โอ้โหกุ้งอย่างเยอะเลยครับ โอ้นี่หมกมันกำลังหมกไฟครับ ไม่ทันไม่ถนัดครับพายด้วย นี่ครับมาอีกแล้ว ตัวไม่ใหญ่มากครับพอได้เล็ม อีกครับโอ้โหแทบไม่ต้องขยับตัวนะครับ โดดดิ้งดังพร้อมมือกระดอง เดี๋ยวว่า กุ้งได้มื้อแล้วจะลองชวนพานโอ๊ตไปหาปูในป่าครับ โอ้โหนี่ตัวนี้ใช้สวยๆเลย นี่นะครับ เรื่อยๆครับ โอ้ยิ่งเดินยิ่งเจอครับ ยิ่งเดินยิ่งเจอโอ้นี่สีกุลา กุลาตัวน้อย หมาจริงๆครับโอ้ยิ่งเดินยิ่งเจอครับ นี่ครับคุณผู้ชม ขากลับจากแทงกุ้ง เดิน ขึ้นมาหาปู เจอรูปูซะงั้นครับ ผ่านโอ๊ตกำลังจกอยู่เลย เขาบอกว่ารูใหญ่จัดครับ นี่ครับทางเข้าของมันครับ เห็นทางชัดเจน กินเปลือกหอยไว้เกลื่อนกาดเลยครับ สงสัยจะตะกะจัดตัวนี้กินมุมมาม เปลือกหอยนางรมเกลื่อนรูเลยครับ โอ้เรามีตัวแน่ครับ รูใหญ่จัดอย่างนี้ เจาะเป็นพังเอาเสียมเล็กมาด้วยเจาะไม่ค่อยเข้า หนีเตรียมเสียมมากะว่าจะมาหาปูในตัว ไม่ผิดหวังจริงๆ เจอปูอย่างที่ใจคิดครับ จะต้องลุ้นขนาดกัน ว่ามีปูอะไร พานุชจะไม่พูดสักคำเลย เหนื่อยอะเหนื่อยไง
ไม่เหนื่อยครับ
ลุ้น ใช้สมาธินะครับล้วงปู วอกแวกนี่เผลอ พลาด นิดเดียวเนี่ยปูหนีบเอาครับ ลุ้นแทนพานโอ๊ตเลยฮะ แต่ผมไม่ได้ถ่าย มันจะขุดแล้วเนี่ย อดใจไม่ไหวอิจฉา โอ้น้ำวาบแล้ว น้ำวาบน้ำวาบแล้ว ยังถึงจริง ดัง
โอ้โห
ตัวโตไหม
กำเลอเลยครับ
กามเบลเลอร์กามเบลเลอร์ตัวผู้นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเลยนี่เกะกะพันโอ๊ต กามเบลเลอร์นะครับ พันโอ๊ตกามเบลเลอร์
โอ้โหนิ้ว ต้องฟังเลยครับนิ้วอย่างโตครับ
นิ้วอย่างโตเป็นโลดิครับ คุ้มเหนื่อยหน่อยบอกนิ้วโตเนี่ยคุ้มเหนื่อยหน่อย กำลังใจมาอีกเยอะนะครับ
เจ้า
เดี๋ยวเลยครับว่าตอนนี้ได้ปูต้มกินตอนเช้าแล้วได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปูนะฮะ ดูสิ
เปิดทางก่อนครับเปิดทางให้สะดวกก่อน
พานโอ๊ตบอกขอเปิดทางหน่อยครับปูตัวนี้ใหญ่จัด
มันอยู่ลึกอะมันฝังลึกเลยเหรอ
ฝังสุดรูแหละปูอย่างนี้ ยิ่งขุดยิ่งสะเทือนยิ่งไปสุดรู ใช่ไหมพานโอ๊ต
ใช่ครับ
ท่วมแล้วผ่าน
เฮ้ย
ยังไงครับ ขาลงมาสิ ขาดวะ
หนีบ
โดนใช่ไหม พานโอ๊ตมีกำลังใจนะครับ ยังไง สองตัวหรือเปล่า ยังไงสะดุ้งใหญ่ครับ
นี่
ใช้สมาธิโอ้ ดุครับคืนเขาบอกว่าหลวงปู่คืนมันดุ เพราะเวลาหากินมันคืนครับโอ้ใส่สองชั้นนะครับ เดี๋ยวดูพันโอ๊ตโดนปูหนีบจริงๆหรือเปล่า นี่ใหญ่จัดเลยยังไงเอาขึ้นมาให้ได้ มันหันหน้าออกใช่ไหม ถ้าโดนก็ร้องให้ดังผมโอ้ย ยังไงครับ โอ้ใช้เลนช่วยนะครับ ตรงนี้ตัวช่วยหน่อย กระดูกแตกนะอย่าพลาดนะ มันเป็นไง
มีสองตัวปะวะ
ออกมายังโอ้โห ออกมาแล้ว โอ้ม่วงจริงๆครับอย่างที่ใจคิด ล้างหน่อยล้างหน่อย
แต่มันโดนสองตัวเลย
ตัวกระแจ๋วสิครับ
ปูทองหลางครับ
ข้างหลังม่วง
ทองหลางครับ
ข้างหลังอะ โอเคถือว่าผ่านนะครับไซส์นี้ สุดยอดจริงครับผ่านโอ๊ตลองเช็คดูอีกทีเผื่อมี จับไปก่อน ทองหลางจริงๆนะครับ นี่นะครับตัวนึงมีไหม
ไม่มีแล้ววะ
ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวครับผมโอ้ยเจ๋วไปเลย นี่ครับผมมียาง อยู่ไหนไม่รู้
เตรียมพร้อมนะครับ ผมก็มีครับอยู่นี่
อ๋ออยู่ ไหน เอาของตัวเองใช่ไหม
เดี๋ยวเอาที่นี่ก็ได้ครับ
โอเคโอเคอะไรไม่ต้องล้วง ตัวสวยจัดครับถือว่าผ่านครับตัวนี้ประมาณ3 ขีดได้นะ ไม่หนี คุ้มเหนื่อยหน่อย จับเลยครับ นี่นะครับ แทงกุ้งกันมาได้ขนาดนี้เลย แถมแวะ ขึ้นมาเจอรูปูอีกก็คุ้มนะครับงานนี้ พอแบ่งกันกิน เอาไว้แช่น้ำปลากับ ชุบแป้งทอดครับ อย่างอร่อย หรือจะผัดกะเพราก็ได้ครับตัวเล็กๆอย่างนี้ ไปครับไปกันต่อเผื่อเจอรูปูอีก ครับคืนนี้ ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับดูผลงานรวมซะก่อน กุ้งนี่ได้เป็นกิโลนะครับ ดูจากปริมาณ ของอวน แล้วผ่านโอ๊ตก็ได้ ปูดำกิ๊กขึ้นไปล้วงกันมา ล่ามาได้หนึ่งตัวครับกับข้าวตอนเช้า ผมแถมหมึกกระดองไซส์สวยผัดกะเพราตอนเช้าครับ เยี่ยมมากครับคลิปนี้ ครับผมถ้าใครชอบการหากินแบบ free styles พรานเดี่ยวก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เหนื่อยแต่คุ้มครับคลิปนี้